สวัสดีครับ NextGen Ranger ตัวใหม่นะครับ ตัวรุ่น Wildtrak นะครับ มีระบบเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานง่ายนะครับ เพียงแค่ดึงขึ้นเบรกมือก็จะโชว์แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเรากดลงเบรกมือก็จะลดลงให้ครับ เหมือนเราการใช้งานเบรกมือปกติเลย แต่ตัวนี้มี Autohold ให้นะครับ แต่ต้องมีการตั้งค่าจากหน้าจอนะครับ เมื่อเราตั้ง Autohold เรียบร้อยแล้ว เมื่อติดไฟแดงทุกครั้งนะครับ ไฟสีเขียวๆจะขึ้นโชว์มาอัตโนมัติ แต่ว่าต้องมีการคาด belt ตลอดเวลานะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกสบายดีนะครับ ขับขี่ปลอดภัยครับ